หลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำอาวุธในระดับ 5 ดาวไป คลิปวิดีโอ Wuthering Waves ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาวุธในระดับ 4 ดาวกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าถึงแม้ว่าดาวเนี่ยจะน้อยกว่า แต่ว่าความสามารถเนี่ยน่าสนใจไม่แพ้กัน เหมาะสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ ล่าสุดครับทาง Official เนี่ยก็ได้มีการ live stream ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าของที่จะแจกให้กับผู้เล่นในช่วงของการฉลองตัวเกมเปิดให้เล่นจริงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีกล่องเลือกอาวุธในระดับ 4 ดาว โดยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแนะนำอาวุธ 5 ดาวที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือตัวละครที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้กับอาวุธในระดับ 5 ดาวเนี่ยมันไม่ค่อย match กันสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องหันมาใช้อาวุธในระดับ 4 ดาวที่ match กันมากกว่า เพื่อรออาวุธในระดับ 5 ดาวที่อาจจะมี match กันมากยิ่งขึ้นในอนาคตนั่นเอง แล้วแบบนี้นะครับอาวุธ 4 ดาวชิ้นไหนที่น่า pick up มาใช้งานหลังจากที่ได้รับกล่องเลือกอาวุธเรามาหาคำตอบกันครับ เริ่มต้นกันที่ตัวละครนะที่ถืออาวุธประเภทบอร์ด blade นะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วครับ อาวุธถาวรในระดับ 5 ดาวเนี่ย มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์กับตัว Main DPS ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Jiyan หรือว่าคาโชก็ตามที เพราะว่าทั้ง 2 ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะเด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย ด้วยการใช้ Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เป็นหลักมากกว่าสำหรับคนที่วางแผนจะเล่น Jiyan เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องน่ากังวลสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีอาวุธเฉพาะติดมาให้ แต่ว่าสำหรับคาโชที่ไม่ได้มีอาวุธเฉพาะ หรือแม้กระทั่งผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อยที่โชคดีเปิดได้ Jiyan มา และอยากจะ pick up มาใช้งานแต่ว่าก็มีงบไม่มากพอที่จะเปิดอาวุธเฉพาะนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกอาวุธในระดับ 4 ดาวจากกล่องแจกฟรีมาใช้งานได้เลย ซึ่งในตอนที่เกมเปิดจริงนะครับจะมีอาวุธ 1 ชิ้นที่ถูกปรับมาใหม่ให้น่าใช้งานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ Autumn Trace ด้วยความสามารถเดิมเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับตัวละครที่เน้นใช้ในส่วนของค่าพลังป้องกัน อย่างเช่นเถาฉีที่ Resonant Liberation เนี่ยจะมีการเอาค่า Defense นะครับไปคำนวณ damage เพิ่มเติม แต่ในตอนที่เกมเปิดจริงเนี่ยอาวุธชิ้นนี้จะถูกปรับใหม่ครับให้มีความสามารถในการเพิ่ม base ATK เป็นจำนวนสูงถึง 12.8% เมื่อทำการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack หรือว่า Heavy Attack สามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวน 5 stack ด้วยกันครับ ตัว buff เนี่ยจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 7 วินาที แต่ว่าจะถูกจำกัดความเร็วในการได้รับ buff ไว้ที่ 1 ขั้นต่อ 1 วินาที นั่นก็เท่ากับว่าถึงแม้ว่า Jiyan หรือว่าคาโชเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack หรือว่า Heavy Attack ได้เร็วมากแค่ไหน สุดท้ายก็จะได้รับ buff แค่ขั้นละ 1 วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ถ้าเราดูในส่วนของ Base Status นะครับ Autumn Trace เนี่ยจะเพิ่มทั้งในส่วนของ ATK แล้วก็ Critical Rate ให้ ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากอาวุธถาวรในระดับ 5 ดาวนะครับที่จะเพิ่มแค่ในส่วนของ Base ATK เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าหากใครที่จะเล่น Jiyan หรือว่าเคาชัวในช่วงต้นเกม อาวุธในระดับ 4 ดาวอย่าง Autumn Trace เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การหยิบมาใช้งานครับ มาต่อกันที่ตัวละครที่ใส่อาวุธประเภท Rectifier กันบ้าง ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมบอกไปว่าอังกอร์เนี่ยไม่เหมาะที่จะใช้อาวุธถาวรในระดับ 5 ดาวที่มีให้เลือกใช้ในช่วงต้นเกม แต่ว่าก็ดันลืมบอกไปครับว่าสำหรับใครที่จะหยิบอังกอร์มาใช้งานช่วงต้นเกมนั้น จะเลือกเอาอาวุธในระดับ 4 ดาวชิ้นไหนมาใช้งานดีในช่วงที่เกมเปิดจริงนะครับจะมีอาวุธ 1 ชิ้นครับที่เหมาะกับอังกอร์เป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Augment ซึ่งอาวุธชิ้นนี้นะครับจะมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม base ATK ให้กับตัวละครเนี่ยได้สูงถึง 48% ในช่วงระยะเวลา 15 วินาทีหลังจากที่ทำการใช้งาน Resonant Revelation แถม base status ของอาวุธเนี่ยยังเพิ่ม ATK แล้วก็ Critical Rate ให้ได้อีกด้วย ส่วนอาวุธถาวรในระดับ 5 ดาว ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกเอาไว้นะครับว่าอาวุธชิ้นนี้ปัจจุบันยังไม่มีตัวละครไหนที่จะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของอาวุธชิ้นนี้มาใช้งานได้อย่างเต็มที่ ก็จะมีแค่ Yinlin ครับที่หากใครต้องการเอาตัวละครนี้มาเป็น Main DPS ไม่ใช่ตัว Sub DPS ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะ pick up เอา Yinlin มาเป็นตัว Sub DPS นะครับมันทำหน้าที่ได้ดีกว่า แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าอยากจะเอามาเป็น Main DPS เนี่ยอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย ส่วน support อย่างโอลิน่ากับไปจือนะครับก็แนะนำให้ pick up เอาอาวุธในระดับ 4 ดาวมาใช้งานด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มี base status เป็นการเพิ่มค่า Max HP หรือว่าความสามารถในการฟื้นฟูค่าพลังงาน รวมไปถึงความสามารถในการเพิ่ม Healing Effect หรือว่า Base ATK เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้ทั้งสิ้น แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาวุธในระดับ 5 ดาวเนี่ยก็จะยังคงไม่เหมาะกับ2 support นี้ครับ ต่อมาก็คือตัวละครที่ถืออาวุธประเภทซอสครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปวิดีโอที่แล้วว่าอาวุธในระดับ 5 ดาว นั่นก็คือ Emerald of Genesis นั้นค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การ pick up มาใช้งานเป็นอาวุธในระดับ 5 ดาวชิ้นแรก เอาจริงๆ ความสามารถมันไม่ได้โดดเด่นมากมายอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าตัวละครที่สามารถถืออาวุธชิ้นนี้ได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างตอบโจทย์กัน และอาวุธชิ้นนี้เนี่ยยังเป็นอาวุธประเภทเดียวกันกับที่เราเนี่ยต้องให้โลเวอร์หรือว่าตัวละครหลักถืออีกด้วย นั่นก็เท่ากับว่าหากเราต้องมีตัวละครอื่นๆ ที่ถืออาวุธประเภทนี้เข้ามาร่วมทีมอีก หากเราไม่มีอาวุธในระดับ 5 ดาวให้ใส่เนี่ยก็สามารถที่จะ pick up เอาอาวุธในระดับ 4 ดาวมาใช้งานได้ โดยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเชียร์ให้ใช้เป็น Looming Gloss ครับ อาวุธชิ้นนี้มีความสามารถในการที่จะทำให้ Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ใช้งาน Resonance Skill ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเหมาะกับแดนจีนที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack นั่นเอง ส่วนซันฮวาหยางหยางรวมไปถึงโลเวอร์เนี่ยถ้าเป็นไปได้ใช้อาวุธในระดับ 5 ดาวที่อยู่ในตู้ถาวรดีกว่าครับ เพราะด้วยความที่ 3 ตัวละครนี้เนี่ยมี base status ที่ไม่ได้สูงมาก และในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับแดนจิน ส่วนตัวผมก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่ pick up เอาอาวุธในระดับ 5 ดาวมาเนี่ยมันจะช่วยปิดจุดอ่อนได้ดีกว่า แต่ถ้าไม่สามารถหามาใช้งานได้จริงๆนะครับจะ pick up เอา Looming Gloss มาใช้ไปพลางๆก่อนเนี่ยก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นอาวุธประเภท Gauntlet ครับ หากใครเป็น main หลินหยางเนี่ยสามารถที่จะ pick up เอาอาวุธถาวรในระดับ 5 ดาวช่วงต้นเกมอย่าง Abyss Surge เนี่ยมาใช้งานได้เลย เป็นอาวุธที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับหลินหยางได้ดีในระดับหนึ่งครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีดีกว่านี้ไหมไม่รู้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะ pick up มาใช้งานได้ ส่วนเจนซินเองก็สามารถที่จะใช้ Abyss Surge ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าลักษณะการใช้งานโดยรวมของเจนซินนั้นค่อนข้างที่จะหนักไปที่เรื่องของการ support และผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะไม่ได้มีไอเดียในการที่จะเอาอาวุธในระดับ 5 ดาวชิ้นแรกๆเนี่ยมาให้ support ใส่อย่างแน่นอน แต่ไหนๆได้เจนซินมาแล้ว และก็อยากหาอาวุธสักชิ้นที่จะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของตัวละครนี้มาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Stonard เนี่ยน่าสนใจครับ อาวุธชิ้นนี้มีความสามารถในการที่จะทำให้ Resonance Liberation มี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ใช้งาน Resonance Skill ไป มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเหมาะกับ Jiyan ครับ ด้วยความที่ Resonance Liberation ของเจนซินนั้นมีลักษณะการใช้งานเป็นการรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเข้ามา และสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเหล่านั้น ลองนึกภาพตามดูครับว่าถ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ตัว Resonance Liberation ของเจนซินเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น การจัดการศัตรูเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มาถึงอาวุธประเภทสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Pistol โดยในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกเอาไว้ว่าอาวุธถาวรในระดับ 5 ดาวในช่วงต้นเกมที่มีให้ใช้ไม่เหมาะสำหรับชิกเซียแล้วก็ไอโตะเลย เพราะว่า 2 ตัวละครนี้เนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย โดยถึงแม้ว่าในหลาย ๆ ตาราง tier list นะครับจะจัด 2 ตัวละครนี้ให้เป็นตัว sup damage แต่ว่าความสามารถในการ outro skill เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ดังนั้นอาวุธถาวรประเภทนี้ในระดับ 5 ดาวเนี่ยก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เอาจริงๆ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเหมือนเป็นอาวุธเฉพาะของ Modify เลย เพราะว่ามันออกแบบมาให้เหมาะกันซะเหลือเกินนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจอยากจะเล่น 2 ตัวละครนี้ และอยากหาอาวุธที่เหมาะๆมาให้ใช้งาน ผมแนะนำเป็นอาวุธในระดับ 4 ดาวที่มีชื่อว่า Thunderbolt ด้วยความสามารถเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลย นั่นก็คือเมื่อทำการโจมตีศัตรูด้วย Basic Attack หรือว่า Heavy Attack ก็จะทำให้ Resonance Skill เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงสุดเป็นจำนวนถึง 23% สามารถสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวน 3 stack ครับ buff เนี่ยจะคงอยู่ 10 วินาที แต่ว่าแต่ละขั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้เพียงแค่ 1 stack ต่อ 1 วินาที นั่นก็เท่ากับว่าถึงแม้ว่าเรานะครับจะสามารถใช้ชิเซียหรือว่าเอโตะเนี่ยสร้างความเสียหายได้รวดเร็วมากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็จะได้เพียงแค่วินาทีละ 1 stack เท่านั้น แต่มันก็ยังคงตอบโจทย์อยู่ดีครับ หากเทียบกับอาวุธในระดับ 5 ดาวที่ค่อนข้างเหมาะกับตัวละครที่มีความสามารถในการซับ damage ให้กับทีม ดูมาจนถึงตรงนี้หากใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าหลังจากที่ได้กล่องเลือกอาวุธในระดับ 4 ดาวมาแล้ว จะเลือกเอาอาวุธชิ้นไหนมาใช้งานดี ง่ายๆเลยครับ หากเราใช้หรือว่าเป็น main ตัวละครไหน แล้วอาวุธในระดับ 5 ดาวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับตัวละครนั้น ก็สามารถที่จะ pick up เอาอาวุธในระดับ 4 ดาวที่ผมแนะนำเนี่ยไปใช้งานก่อนได้เลยและนี่ก็คือทั้งหมดของอาวุธในระดับ 4 ดาวที่น่าใช้งานครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ